ก็สำหรับผมนะ ผมก็อยากจะบอกว่า เหมือนเดิมอะว่าตลาดนักเตะมันมันเพิ่งจะเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่สิบหกนี่เองนะครับ
สิบหก
แต่ว่า <clears throat> มันมีตลาดรอบพิเศษมาไง แล้วก็เชลซีที่เราทราบกันอยู่แล้ว คือถ้าสังเกตดีๆครับเชลซีอ่ะเขาจะซื้อโปรเจกต์อยู่ประมาณ สองสาม ทีม ตอนแรกเลยเป็นอาเบไลซิก คริสโตเฟอร์วิเวลเนี่ยเขาไปดึงมาก่อน แล้ววิเวลก็ย้ายไปที่แมนยูไนเต็ดทำไมเขาถึงดึงไลซิก เพราะว่าไลซิกเนี่ยในเครือเรดบูลทั้งหมดเนี่ยเขามีสโมสรอยู่อยู่หลากหลายทั่วโลก แล้วทำการปั้นนักเตะออกไป ผมว่าหลายคนนะเข้าใจนะไม่ต้องเนาะเป็นว่าหลายคนเข้าใจกันอยู่แล้ว จากนั้นมาก็มาไบรตัน ไบรตันคือเป็นทีมที่ซื้อนักเตะ แม่งใครก็ไม่รู้เอาจริงๆ มันคือใครไม่รู้ แต่
แต่บาเลบ้า
แต่มิโต
ไคเซโด้
เออ
ให้ใครอะ
เอดรินกาอย่างเงี้ยเอซูปิยานอย่างเงี้ย หรือมิโตมะอย่างเงี้ย นักเตะในระดับมหาวิทยาลัย แล้วมันอยู่คาวาซากิฟรอนตาเล่นั่นคือใครก็รู้แต่แม่งเก่ง คือโดยความที่เป็นไบรตันเขาก็ไปดึงอ่าพอลวินสแตนลีย์อะไรที่อ่าดึงพอตเตอร์ดึงมาทั้งหมด คือเจ้าของไม่มีความรู้เรื่องฟุตบอล จากนั้นมาเขาไปขยับหาโจชิล โจชิลเนี่ยดึงมาจากซัมตัน แต่โจชิลแม่งคือหนึ่งในผู้บริหารของแมนซิตี้ แล้วเหมือนเขาว่าเขาหาทางเขาเจอ ซึ่งสโมสรที่บอกมาทั้งหมดอ่ะมันคือสโมสรที่ปั้นเด็กขาย หานักเตะ no name มาแล้วปั้นแล้วแม่งขาย
อืม
และเนี่ยแหละคือเป็นเป็นสิ่งที่ซิตี้ทำไมมันถึงไม่โดนกดการเงินมาก่อนหน้านี้ เพราะมันขายได้เยอะไง แล้วมันก็เลยมาที่เชลซี เชลซีเป็นทีมที่มีตัวเลขสีเขียวอ่ะมากที่สุดสามร้อยล้านนะครับ เพราะมันปล่อยนักเตะเก่ง ไม่ต้องอะไรมากครับ เอียนมัตเซ่นน่ะ เด็กที่แม่งแบบเซ็นแบบว่าอะคาเดมี่อ่ะแม่งขายได้เกือบสี่สิบล้านสามสิบกว่าล้านลูอิสฮอลต่างๆ หรือตลาดต่างๆเนี่ยมันปล่อยได้ตลอดครับเชลซี ในขณะที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยเราตัดภาพมาดิ บอลยุโรปแม่งก็ไม่ได้ไป
ขายยัง เออเมื่อกี้ผมลืมพูดเลยว่าแมนยูเนี่ยจนถึงตอนนี้ยังขายใครไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชม
อืม ใช่
เนี่ยแหละ
เนี่ยแหละครับปัญหา
สล็อตมันไม่ว่าง
แล้วปัญหาแล้วอย่างเมื่อกี้พี่ต้องพูดมาแล้ว ขนาดมาเลเซียเขายังไม่เอาอ่ะ
ขายถูกด้วยนะ ไม่ถึง สิบ ล้านเลยมั้ง
เออ
เอาแค่ เจ็ด ล้านเองมั้ง เท่าที่พี่เห็นใช่เปล่า?
คือมันแต่เอาจริงๆนะสำหรับผมอะผมดูมาเลเซียเกมแรกคือ เราน่าจะดูพร้อมกันแหละ คือเกม The Match ที่ไทย
อืม
ผมก็รู้สึกว่าไอ้นักเตะคนนี้แม่งไม่ได้มีอะไรเลย นอกจากใจสู้
กับความเร็ว
แล้วแม่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ใช่ ได้ใจสู้กับมีความเร็ว แล้วก็แล้วแม่งดันมาเจ็บอีก
อืม
พี เอส วี แม่งก็ไม่เอา ทีเนี้ยประเด็นตัดเรื่องเชลซีที่เขาปิดชาวเปโด เจมี่คิทเทน ดีแลบอะไรช่างมัน แต่เมื่อกี้คำถามเมื่อกี้ผมชอบที่ผมเอาขึ้นอะว่า ถ้าให้เลือกศูนย์หน้าสามคนที่ไม่ใช่ทีม top six อ่ะ เลือกใคร
อืม
ล่าสุดเนี่ยแมนยูมีข่าวกับ ดี ซี แอล เดมินิก คาเบิร์ตเลวิน
เพราะมันฟรีด้วย
ใช่ แต่ผมก็จะพูดให้ฟังว่าคำว่าฟรีอ่ะแต่ ดี ซี แอล คนนี้ผมเรียกชื่อสั้นนะชื่อมันยาว มันเลยจุด peak ไปแล้วเพราะมันมีอาการบาดเจ็บ
ถูก
มันเจ็บครับทุกคน มันเล่นลูกกลางอากาศดีมันมันคือดีฤดูกาลเดียวแล้วหายไปเลยเพราะเจอกับอาการบาดเจ็บคล้ายๆกับมิชูหลายคนจำได้ไหมมิชูอ่ะมิชูสวอนซีครับ
สวอนซีอะ ปีเดียวจบเลย
อ่า อารมณ์ประมาณนั้น มิชูนี่เป็นเป็นไอดอลของเออร์ลิงบราท์ฮาลันนะฮาลันชอบเขามากถนัดซ้ายเหมือนกัน นั่นแหละครับ ประเด็นเนี่ยแมนยูไนเต็ดแม่งคือแบบเมื่อกี้พออาแม่งไล่มาฟันเดอร์เบกแม่งใช่เลย แม่งคือ แม่งคือมึงควรไปมาดริดอ่ะ แต่แมนยูไปดึงมาสุดท้ายไม่ได้ลง แม่งกลายเป็นหมดอนาคตไปแล้วอ่ะตอนเนี้ย อยู่กับคิโรนาแม่งคือแบบนักเตะคนใดคนหนึ่งไปแล้ว จริง ๆ อ่ะอ่ะอย่างเช่น คุณแมงกระพุนได้พูดมา ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ย จาก The Athletic อ่ะสายแมนยูเนี่ยรายงานว่าแมนยูสนใจดึงวาร์ดี้แต่วาร์ดี้มันหมดแล้วไง วาร์ดี้อ่ะมันเหมาะสำหรับการยิงประตูอย่างเดียวอ่ะ แต่มันก็ไม่ได้แล้วอ่ะสำหรับวาร์ดี้ไม่แน่นะ ผมคิดเล่นๆนะ ถ้ามึงไม่ได้ใครมึงไปเอาวาร์ดี้มาก็ฮาเลยนะ ถ้าแบบในช่วงที่มันไม่มีใครมันเซ็นฟรีไง ตอนแรกมันก็มีข่าวตั้งแต่ปีที่แล้ว
แต่วาร์ดี้ก็ อาจจะใช้ได้แค่แบบ ยี่สิบ นาทีสุดท้ายนั่นแหละ แต่มันก็ต้องมีตัวหลักก่อนถูกไหม?
ใช่ใช่เอาแค่นั้นแบบว่าต้องการประตูเหมือนที่เลสเตอร์ใช้อะครับ อารมณ์ประมาณนั้น
อืม